สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากการทำงานที่นี่ก็คือว่าเรายังอยากพัฒนา เยาวชนอยู่ ต่อให้เราเข้าไปสู่ในระบบของราชการ หลาย ๆ อย่างที่เราเคยทำนะคะหนูเอาไปจัดในงานโรงเรียนสีขาว ซึ่งเป็น part ของโรงเรียน มีการจัดวาดภาพจัดอะไรทุกความรู้ทุกอย่างที่เคยใช้เอากลับไปใช้กับนักเรียนในชีวิตจริง
ก็ทำให้เรารู้ว่า บางทีในการเราทำกิจกรรมแบบเนี้ยมันทำให้เรา มองเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งลึกเข้าไปอีก ต้องยอมรับเลยว่าเป็น คนที่เติบโตขึ้นมาก มองโลกสังคมอะไรเปลี่ยนไปมากมาย เพราะว่าจากการทำกิจกรรมมากมายเราได้เรียนรู้ เมื่อก่อนอาจจะมองว่าผู้ที่ใช้ยาเสพติดสารเสพติดอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ดี พอเราได้มาเรียนรู้จริง ๆ แล้ว มันมีปัจจัยพื้นฐานหลากหลายอย่าง ที่เขาต้องเผชิญต้องเจอ
ทุกอย่างที่ทำ environment ต่างๆนะครับ มันดีไปหมดเลยเราชอบแบบมีพื้นที่ปลอดภัย แนวคิดที่เราเสนอไปก็จะมีพี่คอยมาแนะนำ คอยมาบอกว่าเออตรงนี้มันโอเคแล้วนะ ตรงนี้มันเยอะไปอะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วมันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมไปหมด ถ้าถามว่าชอบอย่างใดอย่างหนึ่งไหมเนี่ยก็คงบอกตรงว่าตอบไม่ได้ฮะ
การทำงานตรงนี้มันเป็น safe zone มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความเห็นให้กับเราเนาะเราคิดอะไร เราอยากจะพูดอะไร ตรงนี้มันมี freedom of speech ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ จนปัจจุบันตอนนี้น้องๆก็ยังขับเคลื่อนโครงการที่มันมีความสอดคล้อง แล้วก็ต่อเนื่องกับโครงการเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราดีใจเนาะที่อย่างน้อยเราก็เคยได้เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่รู้สึกดีที่สุดเลยคือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ให้เราได้แสดงความสามารถแสดงความคิดเห็น แล้วก็แสดงศักยภาพที่มีคุณค่ามากๆ ที่เรารู้สึกว่า เราอยากให้ทุกพื้นที่ของสังคมในประเทศไทยอ่ะมันทำได้แบบนี้แล้วเด็กๆเยาวชนน่ะที่เขาอาจจะประสบกับปัญหา หรือไม่ประสบกับปัญหามันจะได้มาเจอกันในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างก็มีน้องๆอายุน้อยกว่าเฮาหรือมากกว่าเฮานะครับดูเปิ้นว่าความคิดไปเป็นผู้ใหญ่ดูวิธีคิดนำหลักคิดของเปิ้นเนี่ยลองมา ใช้กับชีวิตตัวเก่าได้พ่องนะครับแล้วก็ในเรื่องการพูดในที่สาธารณะนะครับถึงการแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็เรียกว่าใจได้ 100% เลยเพราะว่าตอนนี้ก็ นำมาเกี่ยวกับงานด้วยนะครับปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์นะครับของโรงพักเอาหลักคิดเอาวิธีการ present หรือวิธีการพูด แนวคิดต่างๆนะครับมาใจได้เยอะมากครับ
ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำอะครับมันอาจจะนอกลู่นอกทาง มันอาจจะไม่เป็นไปตามกรอบสังคมเดิม หรือค่านิยมสังคมเดิมที่วางไว้ แต่สำหรับเราอะมันคือการคิดแบบใหม่ การคิดที่จะนำพาสังคมเราหรือเด็กและเยาวชนเราอะไปในทิศทางที่มันดีขึ้น และมันเหมาะสมกับบริบทของเขา
และมีพี่ๆที่เขาเป็น generation เก่าที่พร้อมรับฟังด้วย บางคนก็ไม่พร้อมรับฟัง ไปเจอเด็กยุคใหม่คำถูกหรือเปล่าที่เป็นเด็กเด็กรถซิ่งหน่อยรถแต่งหน่อยใช่เขาก็จะมีความคิดอีกแบบนึง แต่ว่าตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเราทำงานแตกต่างแต่ละ generation เราจะปรับตัวยังไง
ทุกกิจกรรมมักจะมีบทเรียนเสมอ จะมีเหมือนป่าชุมชน ชาวบ้านอะไรเงี้ย ในกิจกรรมผู้ที่เคยเจอประสบการณ์อะไรเงี้ย บางครั้งเราไม่เคยสัมผัสกับคนที่เขาเจอประสบการณ์นั้นโดยตรง มันเป็นสิ่งทำให้เราตกผลึกนึกคิดได้ว่า มันยังมีเหตุการณ์ มีแนวคิดแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้แสดงความคิดเห็นเต็มที่เนาะแล้วว่าเราอยากทำอย่างพ่องได้อันลงมือทำจริงๆนะครับเกี่ยวกับมันชุมชนนะครับแล้วก็ ความประทับใจต่างๆเลยของพี่สตาฟตัวของอันเพื่อนๆตัวครับที่ร่วมลงมือกันลงแรงกันนะครับทำให้มัน อาจจะคำว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับผมครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆทางมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนๆที่ชักชวนมาทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราได้เรียนรู้มากว่า ในโลกใบนี้ยังมีปัญหาอีกมากมาย
เราต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนค่ะ มีเป้าหมายว่าเราต้องการอะไร ต้องการพัฒนาเด็กยังไง แล้วเราจะไปถึงยังไง เปรียบเหมือนเราปีนเขาอะค่ะ มันจะมีพลาดบ้าง ก้าวถูกบ้างก้าวผิดบ้าง แต่สุดท้าย